ถ้าแอร์ไฟบ่เย็น แล้วมีเสียงดังแบบ จืด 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 คล้ายๆช็อตอยู่ในตู้คอมเพรสเซอร์ บ่ต้องตกใจ เดี๋ยวสิพาเฮ็ด แบบบ่ต้องเสียเงินหลาย Panasonic จาก พี ซี ยู กันครับ จาก ยู บี ที อหย่างบุผมก็ บ่ฮู้คือกัน บ่แม่นช่างแอร์ อันดับแรกครับ รื้อ รื้อฝาปิดออกครับ เปิดฝา เปิดฝาบนออก นี่ครับ แกะตัวนี้ครับนี่ นี่แหละครับ ที่ว่าสตาร์ทแอร์สตาร์ทแอร์นะครับ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งเป็นทางการคือ capacitor search เบิ่งก็ได้ครับใน ใน Lazada ก็มี เนี่ยตัวที่สำคัญนะก่อนถอดนะครับ มันจะมีอยู่นี่สองขัว แต่ของผมเป็นแบบ สี่ขา ฝั่งหนึ่งจะมีสองใส่สองขาฝั่งหนึ่งใส่ขาหนึ่ง การก้อนจีถอดนะครับ ทางที่ดีถ่ายรูปไปเลยนะครับ มันจะลืม มันจะหลง นี่ถ่ายรูปไปก่อน ถ่ายรูปไป แล้วก็ค่อยดึงว่าสั้นก็ คันนี่ทางที่ดีก็มากมากไปพร้อมครับนี่สีท้าไว้ มองนี่สีนี่มองนี่สีนี่ ยามเฮา เอาใส่กับพื้นนะครับ มันค่อย บ่มีปัญหา พอถ่ายรูปเสร็จก็ถอดเลยครับ ถอดสายออก เอามาถอดข้างนอกดีกว่าค่อยถอดง่าย ดึงออกครับ ตัวนี้มันเป็นตัวสูบไปเฉยๆ สูบไปซื่อๆ นี่ครับ เป็นอย่างนี้ ตัวหนังสือหลายๆอยู่เป็น ถือว่าเป็นทางหน้านะครับ ทางหลังกับสีบ่มีตัวหนังสือ จำง่ายๆครับ นี่มีสามสาย อันนี้เราถอดเอาเลยครับ ดึงออก มันเป็นตัวสูบซื่อๆ โอ้เดี๋ยวผมขอวางกล่องนะครับ มันสูงบ่มีทั้งไทยทั้งดึง เดี๋ยวมันตก ตกตายบ่คุ้มค่าเด้ เออ คลิปเดียว ครับ เดี๋ยววางแป๊บนึงนะครับ โอ้ คับแคบ ไปครับ เดี๋ยวสิพาไป บอกที่หาซื้อ ถอดออกมาแล้วก็จะเป็นตัวลักษณะแบบนี้ครับ นี่ มันจะมีแบบเนี่ยครับ ขัวมัน แล้วอันนี้แบบแปดขัวฝั่งนี้สี่ฝั่งนี้สอง หรือว่าฝั่งนี้สี่ฝั่งนี้สี่ มีหกมีแปด แต่ทางที่ดีครับเอาตัวอย่างของเขาอะไปให้เขาเบิ่งเลย ตัวอย่างที่เขาถอดออกมาเนี่ยครับ ให้เบิ่งเลขนะครับวิธีไปซื้อ เบิ่งเลข ตัวเนี้ย ห้าสิบ ยู เอฟ นะครับ ตัวอื่นก็ ก็สร้างมันตัวอื่นเวลาเวลาไปซื้อตัวเนี้ย ห้าสิบ ยู เอฟ ตัวเลขนี่ห้าม ห้ามต่ำกว่า ที่เขา ของเขาอ่ะครับ แต่สูงกว่าได้อยู่แต่ห้ามต่ำกว่า คันต่ำกว่าเนี่ยมัน มันอีหยังของมันบุมันเป็น ค่าของเขามันสิขาดว่าซั่นว่า แนะนำให้เอาพอดีหรือว่าสูงกว่า เนี่ยก็บ่ได้จบสร้างแอร์สร้างไฟสร้างหยังมันหรอกบ่รู้ดอก เอาตัวอย่างไปเลยครับไปร้าน ร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าขาย อุปกรณ์แอร์เนี่ยนะครับมีมีขายเบิดครับ ประมาณร้อยสี่สิบร้อยหกสิบ พอได้มาแล้วกันนี่ ใส่ไปหม่องเก่าแล้วครับใส่ไปหม่องเก่าไปเลย เสียบ เสียบขั้วกันจำไม่ได้ว่าครับ เสียบเข้าหม่องที่ถอดออกแล้วครับ เสียบเข้าเลยครับเนี่ยเสียบเข้าหม่องที่นี่แหละ เขียวแดงอยู่ข้างหน้าเขียวฟ้าอยู่ข้างหลังครับ อันนี้อยู่อันนี้ก็ถือว่าเป็น อันนี้ทั้งหน้าแล้วครับนี่ เสียบนี่ หูเก่ามัน ฟ้าอยู่ข้างหลังนี่ครับ โอเค แล้วก็ใส่ลงไปขึ้นครับ ใส่เข้าร่องนี้ไปครับ ออกหัวอะไรเงี้ยทั้งนั้น ครับโอเค เสร็จครับลองไปเปิดเบิ่ง ครับหลายคนอาจตามว่าเป็นหยังเจ้าก็ฮู้ว่า ตัวนี้มันเสีย บ่ฮู้นะครับ ก็บ่ได้จบมาดอกบ่ได้ เรียนไฟฟ้าอิเล็กมาบ่ได้เรียนแอร์มาครับ ก็เดี๋ยวสิเล่าให้ฟังว่า อันดับแรกเลยคือ แอร์มันดัง ก็เลยเอิ้นช่างมาเบิ่ง ดังแล้วมันบ่เย็นมันมีแต่ลม ร้อนออก ก็เลยเอิ้นช่างมาเบิ่งดังก็ยังมันช็อตอยู่ข้างในตู้นี่แหละครับตู้เนี่ยตู้เปิดตู้อหย่างบ่ผมก็นี่ตู้คอมเพรสเซอร์มั้งแม่นบ่ คันบ่แม่นก็อภัยไว้ขออภัย พอดีเขามาเบิ่งให้เขาก็เลยบอกว่า อันเนี้ยอิหยังล่ะ สตาร์ทแอร์เสียสตาร์ทแอร์เสียไป แล้วก็แล้วผมก็เลยว่าแล้วเราเปลี่ยนเท่าไหร่อะครับ เขาก็เลยว่า สองพันสองพันกว่าบาทพี่สองพันห้านี่แหละมัน มันนี่ในใจเขาก็รู้แล้วเนาะว่าเอ้าแม่นบ่เนาะตั๋วกูบัว ก็เลย ก็เลยยังบ่กล้าให้มันซ่อมครับก็เลย ถามมันว่าเอาค่าเสียเวลาจักบาทมันก็เลยเอาสามร้อย มันมาบ่พอหานาทีแล้วครับ ก็เลยได้ไปสามร้อยก็เลยเห็นไป วันกลับไปก็เลยหา search เบิ่ง search เบิ่งในเน็ตในนี่นะครับ ไปพ้อราคาร้อยกว่าบาท ร้อยสี่สิบร้อยหกสิบนะครับ ก็เลย ไปหาซื้อครับตัวนี้ หาซื้อ มาเปลี่ยนเอง จบเลยบัดนี้ หายมิดเออมันก็บอกเสียอยู่ว่ามันเป็นตัวนี้ ที่เฮาก็เอะใจก่อนว่ามัน มันคือแพงแท้เออเฮาบ่ทันได้เสียมัน ทฤษฎีนี้ใช้ได้กับทุกช่างนะครับช่าง ซ่อมรถก็ได้ ช่างแอร์ช่าง ไฟฟ้าเฮาอย่าเพิ่งไปเชื่อเขา เฮาเอะใจไว้ก่อนเฮามาหาข้อมูลก่อนเฮาจะบ่ได้เสียหัว แล้วแนะนำอีกหนึ่งครับกัน แอร์ผู้ใดอยู่สูงๆก็ยอมจ่ายไปโลดครับพันสองพันสามพัน เพราะว่ามันเสี่ยง เฮาต้องปีนต้องมีการปีนต้องแคะต้องงัดมันอันตรายก็ยอมจ่ายไปครับ สามสี่พัน เพื่อชีวิตของเราจะได้นี่ครับ ครับ เนี่ยครับลองเบิ่งครับง่ายๆลองไปเฮ็ดเบิ่งครับ ประหยัดได้อีกหลายบาท ครับวันนี้ก็พอเท่านี้นะครับแล้วมีอิหยังดีๆเราสิมาแชร์ให้ เบิ่งให้ฟังอีกเทื่อหนึ่ง